ครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้อง ที่เด็ดครับ ที่เด็ด นี่ครับ พวงบีพี่น้อง หากเอามาบ่หลายครับ มาย่างเพราะอันนี้นี่แหละ เพราะหาอยากซื้อแขวยำได้บ่บุ ข้างก็เป็นเนื้อครับผม เนื้อสดๆ 7 โล ตัวนี้ก็เป็นตับ ตับกับหัวใจครับ มาไว้ให้กุชชี่ ไว้ให้หมาครับ ตัวนี้ ข้างก็เป็นเนื้อเสือฮ้องไห้ เดี๋ยวสิมาย่าง ทางนี้ก็เด็ดเลยพี่น้อง สมองงัวครับ ถุงใหญ่ๆ เลย หลายโตครับ เดี๋ยวพาเบิ่งที่เด็ดที่กำลังต้มอยู่พี่ นี่ครับ ต้มฆ่าเชื้อก่อนค่อยสิมากรองครับ นี่หม้อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ต้มบีครับผม ไปกลับไทย ไปฝากผู้เฒ่าอยู่ไทยครับ นี่กำลังต้มฆ่าเชื้อครับ ขากเลยบี ตัวนี้ใส่แต่น้ำปลาแล้วก็เกลือครับ เต็มๆ เลย ขมอย่างคักครับผม บีของแท้พี่น้อง จากโรงฆ่า บ้านเฮานี่มีสิทธิ์บีผสมครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ของแท้ บ่ได้ผสมหยังเลย บ่ได้ใส่น้ำใส่หยังนะครับ มีแต่บีไฟอ่อนๆ ต้มอยู่ นี่ครับ น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง แล้วก็รสดี ผงนัว แล้วก็น้ำปลาครับ กระเทียมบ่ได้ตำใส่ แล้วก็สิมาโขลกใส่จักหน่อยครับผม อันนี้ใส่กระเทียมพริกไทยพี่น้อง นะครับ โอ้ย ผุ่นย่างพวงบีพี่น้อง เขียวปื้อๆ <laughs> เป็นตาหวานครับ เขียวสีดีบ่กับเนื้อเสือครับผม นี่ครับ โอ้ย จักหน่อยก็สิพอครับ ค่อยสิมาล่อเย็นแล้วก็กรองไว้ กรองแล้วหายใส่ขวดครับ เขียวเดี๋ยวหม่องๆ เลยพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิมาซอยเฮ็ดน้ำตกครับผม ผักเฮาก็ซอยแล้ว ซอยบางๆ นะพี่น้อง เสือฮ้องไห้ สะดุ้งไฟครับ เฮ็ดน้ำตก เนอะ ข้างกับผัดลูกศิษย์ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนปรุงครับ นะครับ ปรุงเลยพี่น้อง ผงนัวครับ ตามด้วยพริก จะจัดแหน่จักหน่อยครับผม
เอาอันนี้หนีปูดังเลย
น้ำปลา
หยุดหยุดหยุด
ว่าเสียสมบักนาวกับเมิดพี่น้องเอ้ยมีซ้ำนี่แหละ มันสิสมบ่
ไปหาพี่จิโน่ อ่ะลูกอ่ะ
ก็ใส่น้ำมะขามเปียกจักหน่อยครับผม
ไปน้ำหมี่
แช่ไว้จักหน่อย
นั่งลงค่ะนั่งลง
ใส่น้องข้าวคั่วข่อยแบบนี้เอานี่ครับ
อุ้ยเก่งแท้ว่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวให้เติมเดี๋ยวให้เติมชวนนะ
ข้าวคั่วครับผม
ชวนนะ
แจ่วเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยครับ
ที่ฉันมาก่อนที่ฉันมาก่อน ได้ ว่าแล้วเหรอ ไอติมอันนี้มันอร่อยบอก
ใส่ผักเลยพี่น้อง
ชิมแล้วบอก แกมาชิมแล้วคนละเติม
ปาดดอกแต้งแน่นอน
แกมาชิมนะ
มันก็เหมือนที่ใส่
หอมคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มีรสสตรอเบอรี่กับรส
หลังเลิกงานครับผมเนี่ยแห้งก็ยังบ่ทันได้ซอยอยู่7 โล
เป็นไอติมบอลตัวนี้แมันบอกอ๋อ ไอติมบอลที่ขายโอ้ก็ยังต้องเรียกก่อนค่อยเอามาให้
มันแซ่บ จิกกัดทำ
เปรี้ยว เอาบอกกัดมันเดี๋ยวกินใส่ในแล้วก่อน
ปลาครับ จัดแบบขมเลยบ่ บักหน้ามีหน่อยเดียว
พี่โน่คือว่าชอบกิน
ก็บักขามเปียกมันบ่เปรี้ยว
อันนี้ แม่ปะ
เต้าบี้มา บ่ แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บนี่นะครับ บ่ใส่ดอกบี้แซ่บอ่ะ นะครับโอ้ยหน้าตา เสือฮ้องไห้ย่างครับ กวางบี้เฮา อ้าโถนี่ เจียวครับผม เดี๋ยวมาซอยเลยครับแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับผม นะครับแซ่บๆเลยครับย่างเนื้อเสือแล้วก็พวงบี้ครับผม ที่เป็นน้ำตก เสือฮ้องไห้ครับผม ลวกเนื้อกับตับครับ ลูกชิ้นทอดให้จีโน่ครับผัดลูกชิ้นพี่น้อง ผักกระเด้าริมฟ้าครับ นี่แตง เนื้อกับตับครับผมจุจักหน่อยเนาะถ้านี่ก็ที่เด็ดครับผมสมองงัว ต้มครับผม นมๆเลยพี่น้องโอ้โหเบิ่งดีเลย ทำร้ายแตกแล้วครับนี่ ที่เด็ดอย่างพวงบี้กับเนื้อเสือครับ นะพี่น้องแซ่บๆในกันครับผมกับหลังเลิกงานครับ น้องเลยแซ่บๆในกันครับ
เอาจานข้าวจานข้าว
แขวดีวะเนาะพี่น้องย่างฮ้อนๆครับผม กับจูตับ นะครับแซ่บๆเนี่ยพี่น้อง
นี่แม่ที่เรากินอันนี้
ข้าวเจ้าครับมึง ว่องบี้ครับ คิดถึงลุงหมากเลย
ไม่ใช่ขอป้าปีอ่ะ
กุชชี่กุชชี่
เอาเสียหาย หน่อยไปอยู่กับกินเบิร์ดเหรอเนาะ ก็วิ่งกลับมา
หวานจู่เลยครับ
หนึ่ง
เอานั่งกินอยู่นี่เลยบอ
ของครับ
ไม่ได้ไปไหน
กระเพาะกระหัวเหรอ
มาแล้วพี่น้อง จับไปเลยตัวนี้
แก้วคุ้มมัน
บ่ มาปั้นเลย มาคมหรอก
ปั่นต้องใส่ยาง
ข้าวกลาง
เต้ต้มใส่เกลือซื้อพี่น้องก็ไปขูด
ข้าวตรง
แซ่บ
ตรงขอบ
มากเลย มาก
พี่น้องไปซอยมาอีกนะลูก เอากินช้อนกลาง
ต้องใส่ส่วนกลาง
นะครับแซ่บๆนะครับ
เอาล่ะ
อันนี้อะไรในสมองเหรอ สมอง
สมองคน
กินเอามากิน
นิดหนึ่ง
สลัด
มันสลัดเลย เอาซิมดู
ไม่ ไม่
นุ่ม
บอ
ใช่
ไหน ติน่าเคยกิน
บ่แม่นสมอง
บอ
นิดเดียวเป็นเสียหาย
ไม่ติน่าไม่เอา
มันนุ่ม
ให้เจอ
ไอ้น้องซ้ำมากิน
กีฬาเลือกกิน
รู้ไหมที่ไทย ไม่มีเงินก็ไม่ได้กินเลยเนี่ย
เราไม่ได้อยู่ที่ไทยไง
อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้กิน ถ้าป้าปีไม่เอาออกมา ไม่มีใครได้กิน
ติน่าไงไม่อยากกิน
ผู้ใดเนาะสั่ง คนสั่งพ่วงนมคนสั่งพ่วงนมพ่วงนมผู้ใดบ้างโทรมาน้ำฝน เหมือนนั้นเปิดบอกมาบ้านผู้ใดเนาะสั่ง
เบื่อดอกคนเสียเอา หากบ่มีให้เขา
ครับมันเป็นนมนะคุณ
นะครับผักกระเด้าครับ
แคบหมูกินเลย
กุชชี่หาย
เอาตับไปกินบ่
เฮ้ยมันสีใหญ่กว่า พอกระดอกที่กระดาษกระดูก เนี่ยเดี๋ยว
นายป๊อปปี้บอกว่าลูกชิ้นเคยมีสมอง
ไม่มีหรอก พี่กุชี่
มันไปจักกินมาหรอบ่ยังฝ่าเสียเสียง
หยอกให้ตรง
นี่อย่างมัน ดีมัน
นี่ทางเสือห่องไห้เต้คอยบี้
โอ้ย
ว่าไม่เคยสมนะควรบี
มันไม่ได้ ไป น่าหลายเขาก็เหลือคำ
อืม
น่าหลาย
ได้มาเหี่ยวกันอยู่หาคนหกคน ช่วงนั้นหมดไป
ไปไม่ไป อาดัมเหรอ
อือฮึทำไมรู้
น่าเหรอ
อืม
น่าเห็นเขาอยู่รักกันนะ
หืม
น่าเห็นเขาอยู่รักกันนะ
อ่ะ
น่าเห็นเขาอยู่ที่ อันนี้ยกแบบอันนี้นะ
ฮะ
ออกกำลังกาย
ชิโน่ถ่ายคลิปไหมป้าปีเลย
ทำไม
ถ้าเห็นป้าปีเอาให้หัวหน้าดู
ทำไม
จัดการเขาไง
เขาซ้อมเล่นผูกเขาไม่มีแรงวิ่ง
มัว กินให้หมดก่อนค่อยพูด
อาดัมกับพ่อพาตริกเหรอ
อือฮึ ถ้าไปทำเขาจะไล่ออกแล้ว
โอ้ยจีโน่
สกปรก
อยู่แลนนี้ได้มันอยู่นี่วะ
เสียงตดจริงเหรอ
ไม่อยู่เลย
ไม่ได้นะย่าต้องอุ้ม เปียโนเดินมาเลยเพิ่นว่าให้เฮาอุ้มหอบน้องแล
จดกินนอกนั้นทำให้กลิ่นหอม
เพิ่นว่า
แล้วก็จะได้กิน
กุสีมันอยู่บ่ได้มันไห้เพิ่นว่าจีโน่ต้องไปเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า มากุสีไห้
เนี่ยเอามาเราบ่อยากเอา
หืม
โอ้แต่อยากได้
จิโน่ต้องไปเตะบอล
มาปล่อยมันอยู่มันก็อยู่
ทั้งวัน แล้วตอนมันนอนอะมาเอาแต่มัน
ไหน
ไม่เห็นแต่มันนอนอยู่คนเดียวปูมันไปเฮ็ดงาน
เวลามันนอนแล้วมากวน
เลยมันห่อ
อืม อยู่ได้ มันหกปาก
มันบอกก็เหอะ
เดี๋ยวของคนนี้ของมาเจอ
ไม่เห็นจีโน่เลยมันเลย จีโน่จะห้องบ่
ไป
โรงเรียน
โอ้ร้อนหนาแล้ว
ฮะ
ถึงผม
อะไร
พรุ่งนี้เดี๋ยวตัดผมให้
วันนี้
พรุ่งนี้
วันนี้ วันนี้ วันนี้
กินข้าว
วันนี้
พรุ่งนี้
วันนี้
ป้าเปียก็จะตัดเหมือนกัน
จีโน่เอาบ่เนี่ยตับลวก
บอก
ที่บ้านของเราที่
ปู ทำไมปูชอบให้จิโน่ตัดตรงนี้ออก
เขาอยากกิน มันนางเบาก็คือเขาก็กินจีโน่
ตกป้าเนาะ เตะบอลเขาบ่ทันเขา
อืม
จีโน่ชอบนั่งพูดไม่กินข้าว
อืมปวด
ซึ่งฝึกให้มันอยู่คนเดียวมันก็อยู่ได้ เวลาไม่มีคนอยู่
ห้ามพูดกินข้าว
จีโน่
อย่างนั้นแหละจริงๆเรายังไม่พูดอะไรเลย
เอาไปไว้ไหนเงิน5,000เมื่อวาน
อยู่ได้กระปุก
เบียร์ป้าปี ทำไมไม่เอามาให้ป้าปีด้วยแบ่งกัน
นะ
ฮะ
กระป๋องจิโน่ไม่มีของป้าปี
อ๋อ
หอมอยากกินเหรอ
นี่เก็บในอ้อมสินเนี่ย
เที่ยงหอนมาข่อยกินเลยมันลวกปากลิ้นข่อยโอ้ย
อันไหน
น้ำหอนอยู่ตรงแง่
โอ้ย
ต้มเป็นโหดแต่ข่อยลืมยังว่า เอาตะสูบมาเลยลวกลิ้นข่อยแม่งคายออก
โอ้ย ปากกับปาก
ตัดตัดได้ปะ กินเปื่อยเรื่องนี้ปะ
ลงจากเนี่ย
อืม
ขึ้นแห้งขนาดนั้น
เออ
ที่เด็ดแห้งพี่น้องเลยสมอง
เอาป้าปีบอกไม่ใช่สมองสมองด้วยนี่ กินนอนหลังสมองดิ
พี่น้องสมอง
ยำแหลกว่า ทำบนไงเรายำมัน ปิ่งมาเพราะกันมาปิ่งอันกีปากที่น้องเล่นเป็นยาวมาค่ะ
โอ้ กินอย่างบ่กินกินจีปาก
กีปากกีอัน
อืม
รับลูกบอลมา
ยำได้บ่ละพอเอ้ยวะ เราบ่คือปิ้งเป็ดทอดเป็ดเลยแล้ววะ <laughs> พากันซื้อเอียนมาต้มตะเวน เขาแบ่งเขานำข่อยแน่นี่
หาย
เขาอิ่มป่ะ เขากินข้าวแลงหน่อยๆมื้อวานนั้นเขา ตื่นขึ้นมาน้ำหนักข่อยลดกิโลนึงข่อยดีใจว่าซั่น
อืม อย่าให้กิน
ก็เยี่ยม เห็นบอก
บ่สิบ่กินซั่นได้เห็นบ่เห็นอย่างเลยมันก็
อืมมาเล่นบอล
เอาของ
อืม อะไร ของอร่อยต้องเก็บไว้ทีหลัง
อืม
ถ้าตอนนี้ค่ะ
ไอ้ลูกคือใช้โทรศัพท์
ของอร่อยต้องเก็บไว้ทีหลังนี่ไง
จะคนทำงาน
หืม
คือเจ้าบอดนี่แหม่
มันเอาขอออก
ต้องซื้อมื้ออื่นมันก็สิมาเฮ็ดได้ ก็สิมาเฮ็ด
รอแล้ว
จานครับ
มันไปซื้อวันเสาร์มันบ่ทันมันโหลดมันละเอียดมันซาด ไปเที่ยวขวด
ตอนไหนจะไฟขึ้นบ้าน
โอ้ยไฟอยู่ในกระเป๋าเต็มเลยเอาขึ้นที่ละน้องซูก็อยู่บ้านเขาเอาขึ้นที่ละ แต่ก็ปีกกับมาม่า
ติดบ่ติดเหรอ
ติดในเนาะ
เกือบ พ่อป้าปิดเปิดอย่างเดียวเลย เปิดไฟแสงสี
เปิดไฟเห็นว่าเป็น
เปิดไฟเทค อืม เขายังคือเก่าอยู่บ่บ้าน
ต้มเข้าตู้เย็นไว้
ไผ่
ใช่
กินได้ตลอดเลยนี่
ทำไมป้าปีอันนี้อยู่เหมือนเดิมเลย
เขาปิดถ้วยสอง
ย่ามอยากก็กินได้
ฮะ
เขาปิดถ้วยสอง
มีหนอด้วย
นี่ลูก อันนี้เราก็เข้าตู้เย็นไว้พรุ่งนี้เราก็บีบเอาร้อน มันแซ่บ
ไปด้วยปะ
น่า
อืม นี่หนูไปด้วยปะวันเสาร์
ฮะ ไปไหน
จะส่
ไปไหน
งยา
ไปอิ่มแล้ว
กินให้หมด
ว่า
นั่งก็นั่งรถไปเป็นเพื่อนมาเปลี่ยน
ไม่ไปหรอก
เมื่อไรเนี่ย
เป็นชิ้นไม่ตาย
มาดิ
เนี่ย
สิไปเมื่อไร
ไปใส่ บินมือใดครับ
โอ้ จ้างมันก็บ่ตื่น ที่ อัน3 กว่าที่ 4 เอาตัวไว้ก็นั่งนั่งก็ได้นั่งก็เป็น มาตูน ตัวไว้มันเป็น ตัว คือนั่งคนกันก็ของมัน มันไปเสือบิตาเสืออันนี้กลางไอ้พ่อใหญ่เลยมันจะเสือ
แล้วเหลือหรือบ่ฮะ เนาะ
โอ้เจ็บท้อง เป็นหนังมัน ยังไม่กินข้าว
ไม่หรอกนะเขามาเลยเล่าส่งแต่ผู้ลงสูง
ลืมแล้ว
นะนะมาแล้ว
พาไปเสี่ยงผมดู อือ
หมาตัวเห็นเราไปมันเหลือใหญ่คือแมนเนาะ
อืมเรื่องมันมา
แม่ประหลัด
เขากินขนมเพื่อเหมือกเหรียญเพื่อเหมือกก็ยังหน่อย
หันบ่ไรไกลบ่ได้หรอก
เท่าไรแล้วไงหูพ่วงอ่ะ
ก็เอาเนาะหมาอยู่กับคน
อยู่ก็ได้หน่อย
เห็นน้องคนเอาใจใส่มันเบิ่งเป็นหยัง
ก็หน่อยเหรียญก็กลัวนอนกอดก็คือสมุด
บ่ไร ใหญ่แฮง
แต่น้ำมันได้กินดี
หือ บ่บักดำสองตัวให้ ประหลาดไป
มันได้กินเต็มที่เนาะ
สูงใหญ่คือแม่ยาวอาลาดงามมาสั่น ได้บ่งาม
เล็กหน่อยมันยังหักของมัน
มันบ่ ไล่ไกลบ่ได้เนาะ เอามา
มาคนเลย
มาแซ่บๆไหมผม สมองเนี่ยสุดยอดแฮงครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำครับคลิปหน้าเจอกันใหม่